ตัวอย่างหนัง แฟลตเกิร์ล
ชั้นห่างระหว่างเราไปชมกันครับ
หนังเรื่องใหม่ด้วย
ไป หนังเรื่องใหม่จาก GTH
GDH
มาดิ มาเฮ้ยอยู่ไหน เฮ้ย เฮ้ยเชี่ย
มีความเรียวนะ
เออ
เออ โอ้ยบอยปกรณ์เหรอ
GDH
ชื่อแหละ
เฮ้ยบอยปกรณ์
เออบอยปกรณ์
พวกเราสองคนนะ
นี่แอน นี่น้องเจน
น่ารัก
นี่สนิทกันแต่เด็กเลยเหรอ
ก็เกิดที่แฟลตกันทั้งคู่อ่ะ ก็โตมาด้วยกันนั่นแหละ พี่แอน พูด coffee or tea สิ
น่ารักทั้งคู่อ่ะ
Coffee or me Coffee
เรายังอยู่แฟลตกันได้กี่ปีวะ
ที่เนี่ยแม่งดีสุดละ กูแม่งไม่อยากย้ายไปไหนเลยอะ แม่วันนี้ให้มาเอาเงิน
เริ่มมีดราม่านะ
เออ
พี่ไม่เห็นอยากอยู่ที่นี่ไปตลอดเลย กลัวไม่ได้ออกไปมากกว่า
น่าจะเป็นหนังแบบดราม่าเนาะ เออ
รู้ปะ
ผมเคยดูเรื่องนี้
จริงๆหนูก็อยู่แฟลตตำรวจไม่ได้ละ
แฝดตำรวจ
อ๋อ
พ่อตายในหน้าที่แต่แม่ก็ไม่รู้จะพาพวกเราไปอยู่ไหน ก็เลยต้องขอเขาอยู่เป็นวัน แม่เจนน่าจะช่วยพูดให้ได้นะ แต่ถ้าไม่ได้จริงๆอ่ะ พี่แอนไปอยู่กับเจนก่อนก็ได้
ให้เด็กๆช่วยกันขนกระถางเข้าบ้านให้พี่หน่อย พี่ให้ 500
คือสองคนที่อยู่แฟลตตำรวจนั่น
จะให้พี่ไปเป็นคนใช้บ้านน้องเจนเหรอ
เออ
ไม่ต้องเป็นพี่แอนตลอดเวลาก็ได้ มันเหนื่อย รู้เปล่า
กูหมดปัญญาแล้ว จะเป็นตำรวจหรือจะไปอยู่ข้างถนนกันให้หมดเนี่ยมึงก็คิดดูแล้วกัน แม่ให้แอนเกิดมาทำไม
อือหือ
ดราม่าชัวร์
ไอแอนกับไอตอง
อืม
เรื่องเนี้ย
เนี่ยนะ
ดราม่าต้นปี
มันอายุห่างกันตั้งเท่าไหร่
พี่แอนรู้จักความรักบ้างปะวะ แอน เป็นบ้าเหรอความรักมันก็เป็นแค่เรื่องของคนมีเงินแค่นั้นแหละ น้องเจนจะเข้าใจอะไร ก็บ้านน้องเจนมีทุกอย่าง
ชอบแอนใช่ป่ะเราอะ
อืม เหมือนเป็นความรัก
เจนขอจองตัวพี่แอนนะ
อ่า
เออ
ห้ามทิ้งเจนไปไหนเด็ดขาด
หญิงกับหญิง ซึ่งแบบ
ชั้นห่างระหว่างเราไง
เฮ้ย6 กุมภาใกล้วันวาเลนไทน์เลย
พานี้ เออ
เป็นไงฮะชมตัวอย่างแล้วรู้สึกไงบ้าง
ก็
<laughs> ตัดเสียงเรียวเลย
เป็นหนังดราม่าตั้งแต่ต้นปีเลย
เออ GDH ก็
ของ GDH ก็จะเป็นประมาณนี้ตลอดว่าปีที่แล้วก็ดราม่าก่อนดราม่าก่อนใช่ไหมล่ะ
วิมานหนามนะ เอ้ย
หลานม่าก่อน
ปีที่หลานม่าใช่
หลานม่าก่อนแล้วก็มาลงมาก็เป็นอะไรนะ อะไรวะ
วิมานหนาม
ตะวันหนามสุดท้ายก็ไอ้อะไรนะ404ป่ะ
เออสี่เขาทำสามเรื่องครับต่อปี
เออใช่ไหม
เอออันนี้คือมาเป็นต้อนรับวันวาเลนไทน์เลยนะ
ใช่
เออเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ก็น่าดู
เป็นหนังรักดีกว่า อืม
เป็นอีกมุมมองหนึ่งที่ GDH ไม่เคยทำนะ
อืมใช่
เกี่ยวกับดราม่าแล้วก็เป็นเกี่ยวกับ
ดราม่า
ผู้หญิงที่รักกับผู้หญิงเงี้ย
ผู้หญิงกับผู้หญิงไง
เออ
ชอบคอกัน
เออชอบคอกันแล้วก็อยู่ในสถานที่เดียวกันมีความผูกพันอยู่ในแฟลต
อ่า อ่าแต่ ฐานะห่างกันนะอีกคนหนึ่งรวย
เออ
มีเงินไงเขาจะมีเงินนะเออมีเงิน
เออ
แล้วอีกคนก็เนี่ยอยู่แต่ในแฟลตเพราะว่าพ่อตายในหน้าที่ต้องอยู่
เออ ใช่ใช่
ไม่รู้จะไปอยู่ไหนเลยแบบอยู่ขออยู่ในแฟลตต่อ
เออเป็นอีกมุมมองหนึ่งที่ไม่ค่อยเห็นหนังเกี่ยวกับ
เออ
GDH ทำแต่สถานที่ location อ่ะผมว่ามัน
อืม
real แล้วก็ดูแบบว่า ดูเข้าถึงอ่ะเข้าถึงเป็นไงมันแบบมีความสมจริงใช้คำนี้เลย
มันดูสมจริงไง มันดูแบบสมจริงว่า ก็ บางคนน่ะเอาง่ายแหละบางกลุ่มเขาก็ยังอยู่ในแฟลตไง
อืม
แบบอยู่ในแฟลตแบบว่าถึงเป็นแฟลตตำรวจแต่
ใช่ อืม
พ่ออาจจะเกษียณแล้วหรือว่าแบบเนี่ยเสียชีวิตในหน้าที่อย่างเงี้ย
อืมอืมอืม อืม
เขาก็ยังอยู่ในแฟลตตำรวจอยู่อย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
เรื่องจริงมันก็มีแบบนี้นะเออ
เออ เรื่องจริงก็มีแล้วก็
ใช่
นอกจากเป็นหนังที่เกี่ยวกับความรัก
อืมความรัก
ดราม่าน่าจะเข้มข้นมาก
เข้มข้นแน่นอน
เออผมมีความแบบว่าเขายังไม่โชว์ทั้งหมด
ดูแล้วแบบ เออ
เขามีความเป็นดราม่าด้วยมีความขัดแย้งตรงที่แบบว่า
ใช่
เฮ้ยหรืออยากจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เป็นวันๆแต่อีกคนนึงบอกกูว่าที่นี่มีความสุขที่สุดละ
อีกคนหนึ่งอะอยากอยู่แต่อีกคนหนึ่งอะอยากออก
เออ อยากออกแต่เขารักกัน
อ่า ใช่เขารักกัน
หรืออะไรยังไงเงี้ย แล้วก็บอยปกรณ์อ่ะ
อืม
ไม่ ผมไม่ค่อยเห็นเขาเล่นหนังภาพยนตร์
นานๆทีจะเล่น
เออจะไปปรากฏตัวในซีรีส์
ใช่ซีรีส์หรือไม่ก็ละครส่วนมาก
ที่เห็นน่ะ ละครแล้วก็อันนี้เฮ้ยเขามาปรากฏตัวในค่าย
อืม
GDH ด้วย
อาใช่
เออแปลกใจเหมือนกันนะเฮ้ยโอ้โหพี่บอยปกรณ์มาเล่นเลยเหรอ
บอย ปกรณ์
เออ
ผมนึกว่าณเดชน์นะตอนแรก <chuckles>
เออคล้ายๆ เออ
เออ
มาเป็นแบบว่าอยู่ที่แฟลตนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยเนาะก็กุมภานะครับเดือนหน้า
เออ ใช่ครับ
ก็มาต้อนรับเทศกาลแห่งความรักด้วย
รักเลย สิมาใช่มา10มา6
14 กุมภา เออ
มา6กุมภาแต่เทศกาลความรักอยู่14กุมภา
ใช่ก็อาจจะ
อาเดือนกุมภาเหมือนกัน
เดือนกุมภาคือเดือนกุมภาเนี่ยยกให้เป็นเดือนแห่งความรักเลย
เออ ใช่
เออก็จะอาจจะมีหนังที่เกี่ยวกับความรักออกมาเยอะแยะ
อืมมีแน่นอน
ให้เราเลือกดูเหมือนกันเนาะแล้วก็หนังเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับ
อืมใช่ ใครที่แบบเป็นแฟนคลับค่าย GDH
แฟนคลับ GDH แล้ว
อา
ให้กับคนที่มีความรัก
อาใช่
อยากจะพาคนรักไปดูหรืออะไรยังไงเนี่ย
อืม
มันสามารถพาไปดูได้ผมก็ยกให้ GDH เป็นหนังที่ทำเกี่ยวกับความรักเหมือนกันนะ
อืมเขาทำได้ดีนะเขา
เบอร์ต้นๆของประเทศไทยนะ หนังรักในแง่มุมแล้วเมื่อกี้เนี่ยผมเห็นว่าจากผู้กำกับอ่ะเคยดูไหมบ้านฉันอะ
ใช่ บ้านฉัน
ผมชอบดูมากเลยนะไม่ใช่บ้านฉันชื่อบ้านอะไรนะ365วันอะ
เออ อ่า
ที่เชอปางเล่นอะ
ฉันกับเธอเปล่ะอะไรสักอย่างเนี้ย
ที่เชอปางเล่นที่เป็นซีรีส์อะแล้วก็มี
เออ อืม
BNK
อ่า
ผมว่าเรื่องนี้ก็ดีที่ก้าวจิรายุเป็นแบบ เป็นพระเอกอะในหนังเรื่องเนี้ยผมก็ชอบนะดูอบอุ่นดีเนี่ยผู้กำกับน่าจะคนเดียวกัน
อ่า
เรื่องเนี้ยอบอุ่นมากเลยแล้วดูแล้วแบบว่า
ทั้งไง
เจ๋งอะ
หลังเรื่องเนี้ยอาจจะเป็นหนังที่ทำให้คนเสียน้ำตา
อาจจะมีเสียได้เพราะว่าเรื่อง
อ่าเสียน้ำตา
GDH เนี่ยเราก็ไม่เคยผิดหวังกับเรื่องหลานม่านะผมยังยกให้เป็นหนังไทยที่
ใช่
หนังรักที่ผมชอบมากอะนะ
อืม
หนังเรื่องหลานม่าเนี่ยดูกี่ทีก็ยังซาบซึ้ง
ทำให้เราซึ้งนะ เออ
ก็ไปพบกันในโรงภาพยนตร์ได้เรื่อง แฟลตเกิร์ล ครับผม
ใช่ครับ
เนาะ
6 กุมภา
6 กุมภาพันธ์